อย่าปล่อยผ่านแค่ 30 วินาที อาจเปลี่ยนชีวิตของผู้หญิงคนนี้และคุณไปตลอดทุกคืน
ฮัลโหล ได้มันแล้ว ฉันเห็นแล้วเนี่ยร้องกรี๊ดเลย คือที่นอนมันเลิศมาก แต่มีอีหน้าผีเนี่ยมันจะมาแย่ง แต่ฉันอะซัดหมอบไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้หน้า เป็นยังไง เป็นยังไง
ของมันดี ใครได้ก็ต้องรีบเหมา ที่นอนยางพาราแท้ 100% สเปคอเมริกา หนา 8 นิ้ว มียางพาราแท้แบบฉีดขึ้นรูป นอนสบาย ลดปวดหลัง ลดไรฝุ่นแบคทีเรีย ลดสุดหวีด ใครเห็นก็แย่งที่นอนกัน ไม่ต้องกลัวไม่ทัน ทัก Emmas ตอนนี้ ลด 60% ส่งฟรี รับประกันนาน 10 ปี
อยากเห็นหนังหน้าแกจัง อุ๊ย ฉันรักเขา
ของมันดี มีอันเดียวไม่พอ ต้องให้คนที่รักได้นอนเหมือนกัน ที่นอนยางพาราแท้ 100% สเปคอเมริกาหนา 8 นิ้ว และใหม่ ที่นอนยางพาราแท้สเปคอเมริกาคูณ 3 หนา 10 นิ้ว มียางพาราแท้ pocket spring และ memory foam นอนสบาย ลดปวดหลัง ลดสั่น ลดไรฝุ่น หลับสนิท ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องอาย นอนไม่สบายอันตรายกว่าเยอะ ที่นอนขายดี ทัก Emmas ตอนนี้ลด 60% ส่งฟรี รับประกันนาน 10 ปี
อันนี้ที่รัก อันนี้ที่นอน คืนนี้ perfect แล้ว
ชีวิตจะบู๊แค่ไหน เจอที่นอนนี้ไปก็นอนฟินสบาย แค่มีที่นอนยางพาราแท้สเปคอเมริกาคูณ 3 หนา 10 นิ้ว มีชั้นยางพาราแท้ pocket spring และ memory foam ที่นอนขายดี จนมีงบทำหนังโฆษณา ทัก Emmas ตอนนี้ลด 60% ส่งฟรี รับประกันนาน 10 ปี